รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกอร่อยกว่าร้านไหนๆครับนั่นก็คือครัวของที่บ้านของเราทุกคนนี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง HOMECOOKED สวัสดีทุกคนครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
นี่คือเมนูไก่ตุ๋นกับมะกอกสไตล์มอร็อกกันนะครับสูตรนี้เนี่ยความอร่อยของเขามาจากความซับซ้อนในรสชาตินะครับซึ่งจะมีขิงกระเทียมนะครับปาปริก้าแล้วก็ยี่หร่าครับส่วนของมะกอกเขียวแล้วก็เลมอนเนี่ยครับทำให้มีความเปรี้ยวในเมนูนี้บางๆนะครับเพิ่มความสว่างได้มากทีเดียวรับรองว่าได้ลองทำแล้วติดใจแน่นอนครับโรยเกลือโรยพริกไทยนะครับให้ทั่วชิ้นไก่สูตรเนี้ยพลใช้เป็นสะโพกสามน่องสามหรือใครจะใช้เป็นน่องติดสะโพกเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราต้องกะนะครับว่าหม้อของเราเนี่ยเขามีความกว้างพอที่เวลาเราวางชิ้นไก่ลงไปแล้วชิ้นไก่จะไม่ซ้อนกันนะครับพอร้อนดีแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลยครับ พอสีสวยแล้วนะครับเรากลับด้านนะครับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีครับเราลองดูนะครับเนี่ยฮะทั้งสองด้านสีสวยหมดแล้วนะครับเอาออกมาพักก่อนครับผมเอาละครับเรามองกลับเข้ามาในหม้อนะครับให้เหลือน้ำมันเนี่ยประมาณสักสองช้อนโต๊ะถ้าเผื่อมันเยอะกว่านั้นนะครับก็ให้เราตักออกครับผมเราใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับขิงกระเทียมยี่หร่าปาปริก้าแล้วก็อบเชยก้านเล็กๆแบบนี้ก็พอนะครับใส่ลงไปเลยครับพวกเครื่องเทศเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนเขาจะหอมขึ้นอีกนะครับขั้นตอนนี้เราอย่าเร่งนะครับผัดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับเอาละครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือน้ำสต๊อกไก่นะครับแล้วก็จัดวางชิ้นไก่ของเรากลับลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับปิดฝาลดไฟให้เป็นไฟกลางนะครับเป็นเวลา สิบ นาทีครับนอกจากส่วนประกอบของไก่นะครับสูตรนี้โดดเด่นขึ้นมามากทีเดียวด้วยมะกอกเขียวของเครสโบสูตรนี้เลาะเมล็ดมาเรียบร้อยนะครับอยู่ในน้ำเกลือแบบนี้นะครับมะกอกเขียวเนี่ยเขาเป็นส่วนประกอบที่มีรสชาติเปรี้ยวและเค็มเวลาที่เราใส่ลงไปในอาหารนะครับเขาจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีรสชาติที่สว่างสดชื่นขึ้นมามีรสชาติที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมะกอกเขียวเนี่ยเขาจะ pairing ได้ดีมากทีเดียวกับพวกกระเทียมเลมอนปาปริก้าเครื่องเทศต่างๆนั่นเองครับและเนื่องจากมะกอกเขียวของเครสโบตัวนี้นะครับเขาอยู่ในน้ำเกลือส่วนประกอบของเกลือที่พลโรยไปบนไก่ค่อนข้างเยอะนะครับเกรงว่าจะเค็มมากเกินไปเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยนะครับกรองน้ำเกลือออกนะครับแล้วก็ล้างผ่านน้ำนิดหนึ่งครับกลับมาที่ไก่ของเรานะครับใส่มะกอกเขียวลงไปครับเกลี่ยนิดนึงให้เขาจมน้ำนะครับตอนนี้น้ำจะค่อนข้างเยอะนิดนึงพลเร่งไฟแล้วครับผมเร่งไฟให้น้ำเขางวดลงนะครับอีกสักประมาณ ห้าถึงแปด นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ อืมเอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับปิดไฟครับผมเลมอนครับแค่นี้ละครับก็สดชื่นสุดๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จะทานกับข้าวนะครับหรือกับคูสคูสก็เข้ากันได้ดีลองทำกันดูนะครับไก่ตุ๋นมะกอกเขียวครับ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานำจุดเด่นของพาสต้าหลายๆตัวมารวมไว้ในจานเดียว ถ้าอยากรู้รอชมช่วงหน้านะครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราเครสโบ ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี
ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์พาสต้าแอคเนซี่
โซโซน่านะครับคำแปลแบบคร่าวๆเนี่ยก็คือมั่วซั่วนั่นเองครับเนื่องจากว่าเมนูนี้ครับเป็นการรวมเอาเมนูคลาสสิกหลายๆตัวเข้ามารวมเข้าไว้ด้วยกันในจานเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นคาโบนาร่ากาโชเอเปเป้แล้วก็อามาทริเซียนาครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับเราจะมาต้มเส้นพาสต้ากันก่อนนะครับเลือกใช้เส้นพาสต้าแอคเนซี่แบบผมนะครับเพราะว่าเส้นพาสต้าของแอคเนซี่นะครับเขาผลิตจากข้าวสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลีนะครับอบด้วยอุณหภูมิต่ำนะครับทำให้เราได้เส้นที่มีสีเหลืองทองสวยงามนะครับส่งกลิ่นหอมมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่มหนึบนะครับได้รสสัมผัสแบบอิตาเลียนแท้ๆตรงนี้นี่เองนะครับที่ทำให้พาสต้าเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของอิตาลีครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากสัมผัสความเป็นอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยก็ต้องเลือกใช้เส้นพาสต้าแอคเนซี่แบบผมครับตอนนี้ผมต้มน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่เกลือปรุงรสก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเทเส้นพาสต้าลงไปนะครับสูตรวันนี้ใช้ประมาณสองร้อยกรัมหรือว่าสองในห้าของห่อนะครับและประเภทเส้นที่ผมใช้วันนี้นะครับก็เลือกเป็นริกาโตนี่นะครับเพราะว่าตัวลักษณะเส้นเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรอยหยักนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นปล่องทำให้สามารถอุ้มตัวซอสได้เยอะมากๆครับเหมาะกับเมนูนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ จำชื่อไม่ได้นะครับหรือว่ากลัวออกเสียงไม่ถูกนะครับจำง่ายๆเบอร์ สี่สิบเก้า นั่นเองข้างๆซองเนี่ยเขาก็จะมีเขียนระบุเอาไว้นะครับถึงวิธีการต้มต้มกี่นาทีได้แบบ al dente ต้มกี่นาทีได้เป็น texture ธรรมดาครับในระหว่างที่เราต้มเส้นอยู่นะครับผมจะเอาเบคอนนะครับใส่กระทะเลยนะครับแล้วก็จะใช้เป็น Italian sausage นะครับผมก็จะเอามีดผ่าแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อด้านในออกมาใช้นะครับตรงนี้ถ้าใครไม่สะดวกนะครับไม่มีนะก็สามารถใช้หมูสับหรือว่าเนื้อสับแทนก็ได้นะครับแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เข้มข้นเท่าเราก็จะเจียวให้น้ำมันจากเบคอนนะครับออกมาผัดกับตัว Italian sausage ของเราไปก่อนนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเตรียมส่วนผสมถัดไปนะครับนั่นก็คือส่วนผสมไข่ของเรานั่นเอง น้ำมันจากเบคอนของเราเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะเอาตัวหอมใหญ่ที่เราสับเอาไว้นะครับเป็นลูกเต๋าเล็กๆใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับตัวที่เราผัดไว้สุกดีแล้วนะครับผมก็จะเอาตัวซอสมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปครับ ปรุงพริกไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเกลือเรามาใส่เพิ่มทีหลังได้นะครับผัดให้เข้ากันนะครับตอนนี้เส้นของเราใช้ได้แล้วนะครับต้มเส้นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบเทน้ำพาสต้าทิ้งนะครับสามารถเก็บไว้ปรับความเข้มข้นของซอสได้ผมก็จะเอาเส้นตักลงมาผัดกับตัวซอสมะเขือเทศของเราเลยนะครับ ผมจะเอาน้ำต้มเส้นนะครับประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ ปิดแก๊สเลยนะครับแล้วเราก็จะรีบเทตัวพาสต้าของเรานะครับลงไปในส่วนผสมไข่กับชีสของเรานะครับเราจะใช้ความร้อนจากเส้นที่หลงเหลืออยู่นะครับในการทำให้ไข่สุกนั่นเองแล้วเราก็จะรีบคนนะครับวิธีการทำก็คือเหมือนกับคาโบนาร่านั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยตัวซอสมะเขือเทศของเราเนี่ยจะมีความ creamy นะครับมีความมันมีความนัวจากชีสพาร์เมซานแล้วก็ไข่แดงเพิ่มเข้ามานะครับทำให้ตัวซอสเนี่ยครับเคลือบเส้นไว้ได้อย่างทั่วถึงนะครับถึงในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะลองชิมแล้วก็ปรับรสชาตินะครับด้วยเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลย เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยเราได้ความเข้มข้น creamy จากไข่จากชีสแล้วก็ไขมันจากตัวเบคอนแล้วก็ตัวไส้กรอกนะครับได้ความเปรี้ยวสดชื่นจากตัวมะเขือเทศนะครับเพราะฉะนั้นจานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกใจแน่นอนครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกหนังสืออิตาดากิมัส
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี รสชาติเปรี้ยวหวานนะครับจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ที่พลนำมาแบ่งปันนะครับรสหวานจะมาจากคาราเมลครับรสเปรี้ยวมาจากน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลฟังแล้วก็น่าสนใจแถมมีคุณค่าดีๆด้วยนะครับเราจะทำมาเสิร์ฟในรูปแบบของแซลมอนและก็แครอทย่างง่ายๆในกระทะครับ เริ่มจากการทำซอสเปรี้ยวหวานของเราก่อนนะครับความหวานเนี่ยมาจากคาราเมลคาราเมลเราใช้น้ำตาลนะครับเวลาที่เราทำคาราเมลนะครับเราจะไม่คนนะครับแต่เราจะใช้การกรอกหม้อง่ายๆแบบนี้นะครับเขย่าเบาๆนะครับพอเราเขย่าน้ำตาลก็จะเริ่มละลายดีแล้วนะครับผลปิดความร้อนก่อนนะครับสีของเขานะครับยังเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆเราคอยจนเข้มมากในระดับที่เราต้องการประมาณแบบนี้นะครับระวังนะครับอย่าให้กระเด็นขึ้นหน้าค่อยๆหยอดน้ำร้อนลงไปถ้าเราใส่น้ำเย็นลงไปนะครับคาราเมลของเราจะแข็งเป็นทอฟฟี่เลยทันทีนะครับและเบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับที่พลใส่ลงไปหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ขิงนะครับกระเทียมครับพริกไทยดำนะครับเล็กน้อยครับโชยุนะครับและความเปรี้ยวของเราในวันนี้นะครับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี ครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเปรี้ยวละมุนแล้วก็หอมกลิ่นแอปเปิลหมักมากๆทีเดียวมั่นใจมาตรฐาน คิว พี ครับและตัว Apple Cider Vinegar เข้มข้นนะครับของน้ำส้มสายชูตัวนี้นำเข้าจากประเทศอิตาลีครับจะทำซอสใช้ปรุงอาหารจะทำขนมทำเครื่องดื่มได้หมดเลยครับผลใช้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะครับตัดรสด้วยเกลือไม่ต้องเยอะนะครับตั้งไฟต่อครับ เราให้เขาโดนความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับกลิ่นหอมของขิงแล้วก็กระเทียมจะได้เข้าไปอยู่ในตัวซอสเอาละครับเราเคี่ยวสักประมาณสองนาทีใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวซอสเปรี้ยวหวานของเรานะครับออกมาพักครับวันนี้นะครับนอกจากตัวแซลมอนแล้วพลก็จะเสิร์ฟมากับ baby แครอทนะครับแล้วก็ผักสลัดฟรีเซ่แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับควรจะต้องนำผักสลัดของเรานะครับแล้วก็ baby แครอทนะครับไปแช่ในน้ำใส่น้ำส้มสายชูก่อนครับการที่เราใส่น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรา คิว พี ลงไปในน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับเพื่อแช่ผักและผลไม้ของเราเนี่ยครับช่วยลดสารตกค้างได้มากทีเดียวครับเราจะแช่เขาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับและหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดครับในการปรุงนะครับกระทะใบนี้นะฮะเราจะปรุงทั้งแครอททั้งแซลมอนน้ำมันมะกอกนะครับแครอทนะครับแครอทเนี่ยเขาจะหนานิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขาสีสวยนิดนึงแล้วเราจะใส่น้ำแล้วปิดฝาครับคนปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ สีของเขานะครับเราก็จะได้เอฟเฟกต์เหมือนแบบอารมณ์ย่างๆนิดๆนะครับจริงๆแล้ว baby แครอทนะครับกรอบๆก็รับประทานได้แต่ถ้าเกิดเราอยากให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับใส่น้ำลงไปครับ แล้วปิดฝาครับใช้เวลาประมาณสักสามนาทีก็พอแล้วครับ เอาละครับแครอทของเรานะครับตอนนี้นะครับเขาไม่ได้นิ่มถึงขนาดเละนะครับยังมีแรงต้านอยู่บ้างก็เรียกว่ายังมีความกรอบอยู่บ้างนะครับสำหรับคนใช้ได้แล้วครับแล้วย้ายนะครับออกมาพักก่อนครับในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันเล็กน้อยครับแซลมอนนะครับ ด้านบนของเขานะครับเกลือเล็กน้อยครับเราย่างด้านหนังก่อนเดี๋ยวความสุกของตัวแซลมอนเนี่ยครับเขาจะค่อยๆโชว์ขึ้นตรงด้านข้างให้เราเห็นนะครับเนื้อแซลมอนจากที่ใสๆนะครับเวลาที่เขาสุกเขาจะมีลักษณะที่ทึบขึ้นครับเราคอยนะครับคอยให้ด้านข้างเนี่ยครับเขาสุกขึ้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านครั้งเดียวเลยครับใช้ได้แล้วครับสิ่งที่เราจะทำนะครับใส่แครอทกลับลงไปครับผมน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับขิงกับกระเทียมเราไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเราใส่แค่ตัวซอสอย่างเดียวตัวซอสนะครับจะข้นขึ้นแล้วก็เคลือบชิ้นปลากับแครอทของเราครับ คาราเมลของเราตอนนี้นะครับข้นมากทีเดียวครับเพราะว่าร้อนๆเนี่ยยังขนาดนี้ถ้าเดี๋ยวพักให้เย็นลงนะครับเขาจะหนาขึ้นอีกพร้อมจัดเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแซลมอนและแครอทซอสเปรี้ยวหวานนะครับในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงครับใครที่อยากจะลองทำนะครับก็สามารถหาซื้อน้ำส้มสายชูหมักจาก Apple ตรา คิว พี นะครับได้ที่ Tops Lotus Big C Max Value Gourmet Market รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำด้วยครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สนับสนุนรายการโดย
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้
หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
ตามกระแสนิดนึงนะครับช็อกโกแลตดูไบเป็นขนมที่กำลังได้รับความนิยมนะครับแต่ไหนๆเราจะทำทั้งทีแล้วขอยกระดับของรสชาติให้ซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับวันนี้เราจะทำมัทฉะช็อกโกแลตดูไบครับนี่คือส่วนประกอบหลักนะครับที่เวลาที่เราทำช็อกโกแลตดูไบขาดไม่ได้เลยครับคือเส้นที่มีชื่อว่าคูนาฟ่านะครับคูนาฟ่าเนี่ยนะครับเขาเป็นเส้นที่ทำจากแป้งสาลีมีลักษณะคล้ายๆเส้นหมี่บ้านเรานะครับเขานิยมใช้ในการทำขนมนะครับในแถบตะวันออกกลางวันนี้นะครับเราก็จะเอามาทำเป็นไส้ช็อกโกแลตดูไบนะครับเราดึงนะครับให้ให้เขาไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับดึงให้แยกตัวออกจากกันเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็คลุกเคล้ากับเนยแล้วก็นำไปผัดครับ เนยละลายนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำไปผัดให้สีเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับก่อนอื่นเราจะคลุกเส้นนะครับให้โดนเนยทั่วๆก่อนครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำมาตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่นะฮะเวลาที่เขาโดนความร้อนนะครับก็จะมีลักษณะที่กรอบขึ้นใช้ได้แล้วครับผมพลปิดไฟนะครับเราถ่ายกลับมาใส่ในถาดเดิมนะครับแผ่ๆไว้เพื่อให้เขาสามารถระบายอากาศได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็นลงในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปทำ white chocolate มัทฉะกันเลยครับ white chocolate ของทิวลิปมาในลักษณะเป็นกระดุมแบบนี้นะครับใช้งานง่ายมากเราจะนำไปละลายในไมโครเวฟนะครับเวลาที่เราละลายเนี่ยเราใช้วัตต์ต่ำๆนิดนึงนะครับอย่าใช้สูงแล้วก็เข้าไมโครเวฟครั้งหนึ่งสามสิบวินาทีนำออกมาคนนำกลับเข้าอีกสามสิบวินาทีอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ สองถึงสาม ครั้งก็ละลายแล้วครับเนี่ยนะครับเราค่อยๆเข้าไมโครเวฟครั้งละน้อยๆนะครับไม่ต้องนานคนนะครับแล้วก็นำกลับไปเข้าใหม่ครับ เอาละครับในการที่เราจะทำ white chocolate นะครับให้เป็นรสชาเขียวง่ายมากเลยครับผงมัทฉะใส่ลงไปครับแล้วก็ต้องบอกว่าผงมัทฉะนะครับเขามีความละเอียดนิดนึงดังนั้นสิ่งที่เราจะใช้ผสมให้เข้ากันง่ายที่สุดนะครับก็คือตะกร้อคนชาเขียวนั่นเองนะครับความเข้มข้นของรสชาเขียวนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเราได้เลยครับเตรียมพิมพ์ช็อกโกแลตนะครับพิมพ์ช็อกโกแลตจะเป็น พลาสติกนะครับจะเป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่พลใช้ในวันนี้เป็นซิลิโคนครับซิลิโคนเนี่ยครับมันจะอ่อนปวกเปียกนิดหนึ่งนะครับดังนั้นเวลาที่เราอยากทำงานง่ายๆนะครับใส่ในถาดที่ค่อนข้างมั่นคงนิดหนึ่งเราใส่ white chocolate มัทฉะลงไปนะครับแบบนี้ครับเกลี่ยให้เขาไปทั่วพิมพ์ให้ไปถึงขอบนะครับเห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บพลก็กลับด้านให้ไปถึงขอบนะครับด้านข้างครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้เขาเคลือบพิมพ์แค่บางๆเท่านั้นเองดังนั้นพอเขาเคลือบทั่วดีแล้วนะครับเราเทส่วนเกินออกครับเสร็จแล้วนำไปแช่เย็นเป็นเวลาสิบนาทีครับส่วนประกอบของไวท์มัทฉะที่เหลือนะครับให้เก็บไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟอุ่นก่อนใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับเส้นคูนาฟ่านะครับเย็นลงแล้วเราย้ายมาใส่ชามผสมนะครับเพื่อความง่ายปกติแล้วไส้ช็อกโกแลตดูไบนะครับต้องมีส่วนประกอบของพิสตาชิโอนะครับอันนี้เป็นพิสตาชิโอที่เราไปอบมาเล็กน้อยนะครับนำไปบดครับผม สำหรับตัวไส้ของเรานะครับมีคูนาฟ่านะครับมีพิสตาชิโอป่นและอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะครับมัทฉะ Easy Grace นะครับของทิวลิปเขามีทั้ง รสทีรามิสุรสดาร์กช็อกโกแลตรสชีสนะครับแล้วก็มัทฉะนะครับใช้ง่ายครับผมแค่เราแกะออกมานะครับเราสามารถเคลือบขนมเคลือบโดนัทเพิ่มรสชาติเพิ่มความสวยงามได้เลยนะครับวันนี้เรานำมาเป็นส่วนผสมของตัวไส้ของเราหลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับที่เหลือก็คือคนทุกอย่างให้เข้ากันตัวไส้ของเราก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ผสมให้เข้ากันดีนะครับ เอาละไส้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีคูนาฟ่านะครับ มีรสชาติของปิสตาชิโอนะครับ รวมถึงรสมัทฉะจาก Easy Grace ของทิวลิปครับ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวช็อกโกแลตที่เราแช่เย็นไว้นะครับ ออกมาครับ ตักส่วนประกอบนะครับ ใส่ลงไปครับผม ราดมัทฉะไวท์ช็อกโกแลตที่เหลือนะครับ ปิดให้มิด นำกลับไปแช่เย็นอีก สิบ นาทีนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีในตู้เย็นนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากพิมพ์นะครับ ข้อดีของการใช้พิมพ์ซิลิโคนเนี่ยครับ ก็คือดึงนิดเดียวก็หลุดออกจากด้านข้างแล้วครับ ช็อกโกแลตดูไบของเรานะครับ ในกลิ่นอายรสแบบมัทฉะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองดูไส้ด้านในนะครับ เส้นคูนาฟ่ามาพร้อมกับถั่วพิสตาชิโอนะครับ แล้วก็มัทฉะ glaze ของทิวลิป และนี่ก็คือช็อกโกแลตดูไบในรสชาติที่แตกต่าง มัทฉะช็อกโกแลตดูไบครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ